ที่แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งมาอีสานเที่ยวนี้ก็ มาเพื่อที่จะมาเดินหน้านโยบายโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แก้ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกร การมอบคืนโฉนดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สูญเสียที่ดินไปก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้หนี้หมดแล้วก็คืนโฉนดให้เขาไปได้รับที่ดินทำกินกลับคืนมาหรือว่าเป็นเรื่องของรายได้ประกันรายได้ เกษตรกร ตั้งข้าวมันแล้วก็ ยางในส่วนของภาคอีสานรวมทั้งการ มาช่วยสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนคนอีสานที่ไม่มีบ้าน ไม่มีที่ดิน สร้างบ้านได้มีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเอง
กับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งมื้อนี้ก็ผมก็มีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องอีกคือเก่านะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฎ์ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ลงพื้นที่3จังหวัดภาคอีสานตั้งแต่วันที่17ถึงวันที่19มิถุนายนเพื่อเดินหน้าแจกเงินในโครงการแก้ไขหนี้ให้แก่เกษตรกรพร้อมกับแจกบ้านหลังใหม่ทั้งนี้นะครับยังได้พูดถึงการเดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับและเงินไร่ละ500บาทซึ่งจะมีการสั่งจ่ายนะครับเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงโดยดำเนินโครงการจ่ายเงินผ่านทางธนาคารธกส.และความพร้อมในการดำเนินโครงการประกันรายได้ปีที่3นะครับเพื่อพี่น้องครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
ตัวแทนเขตทั้งหมด ก็ได้ประเมินกันว่าสำหรับนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนภาคอีสานในระดับที่ถือว่าสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นนโยบายประกันรายได้เกษตรกรนะครับโดยเฉพาะในส่วนของข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวที่คนภาคอีสานปลูกมากแล้วก็ รวมทั้งในส่วนของมันสำปะหลังแม้แต่ยางพาราก็ถือว่า ราคาดีแล้วก็เป็นนโยบายที่พี่น้องประชาชนภาคอีสานให้การยอมรับนะครับรวมทั้งการผลักดันในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นอันนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากพี่น้องภาคอีสานนะครับ
ท่านรองคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยในส่วนของพรรคพลังประชารัฐก็มีการมาประชุมพรรคแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคมีการเปลี่ยนเลขาธิการคนใหม่ก็คือร้อยเอกธรรมนัสซึ่งปกติโดยธรรมเนียมเลขาธิการพรรคแกนนำใหญ่จะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการก็มองว่าแนวโน้มก็อาจจะมีการปรับครม.ตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าปรับครม.โควต้าจะเหมือนเดิมไหมคะ
ผมไม่ทราบแล้วก็ไม่ขอให้ความเห็นเรื่องพลังประชารัฐนะครับก็คงเป็นเรื่องภายในพลังประชารัฐที่จะต้องไปพิจารณาตัดสินใจกันเองว่าจะจัดการกับการบริหารจัดการพรรคอย่างไรประชาธิปัตย์ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็ก้าวก่ายด้วยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีก็ต้องดู ว่านายกรัฐมนตรีมีความประสงค์อย่างไรจะปรับเฉพาะในส่วนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือว่าจะปรับอย่างไรอันนั้นก็ต้องถามที่เริ่มต้นที่ท่านนายกครับ ไม่สามารถที่จะตอบไปล่วงหน้าได้นะครับ
แต่ถ้ามีการปรับจริงพรรคประชาธิปัตย์ยังยืนยันตำแหน่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะตำแหน่งเท่าเดิม
ก็ขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีนะครับประชาธิปัตย์ก็ยืนยันผมก็ยืนยันหลายครั้งว่า ไม่ว่าเราจะ อยู่ในฐานะหน้าที่อะไรทั้งฝ่ายบริหารนิติบัญญัติเราก็จะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งมาอีสานเที่ยวนี้ก็ มาเพื่อที่จะมาเดินหน้านโยบายโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แก้ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรการมอบคืนโฉนดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สูญเสียที่ดินไปก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้หนี้หมดแล้วก็คืนโฉนดให้เขาไปได้รับที่ดินทำกินกลับคืนมาหรือว่าเป็นเรื่องของรายได้ประกันรายได้ เกษตรกร ตั้งข้าวมันแล้วก็ ยางในส่วนของภาคอีสานรวมทั้งการ มาช่วยสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนคนอีสานที่ไม่มีบ้าน ไม่มีที่ดิน สร้างบ้านได้มีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเองภายใต้โครงการบ้านมั่นคงที่ประชาธิปัตย์ได้เริ่มต้นไว้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวนสองแล้วก็ผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกขณะนั้นนะครับในปี 2543 ขณะนี้ก็คืบหน้ามากช่วยให้ประชาชนหลายแสนครอบครัวได้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปว่าภายใน 15 ปีข้างหน้า เราจะสร้างบ้านให้คนจนคนที่ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่ดินสร้างบ้านของตัวเองได้มีบ้านเป็นของตัวเองให้ได้อย่างน้อย1,300,000 หลัง นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเดินหน้าในจำนวนนั้นก็มีอีสานอยู่ด้วยจำนวนมากทีเดียวครับ
ประกันรายได้เราจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในหลายชนิดยังไงบ้าง
อันนั้นขอให้เป็นเรื่องอนาคตแต่ว่า ขณะนี้เราเดินหน้ามาได้2 ปีแล้วและเป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เรียนว่าประชาธิปัตย์ก็ยังยืนยันนโยบายประกันรายได้เกษตรกรเพื่อช่วยให้เป็นตัวช่วยในยามที่พืชเกษตรราคาตกต่ำจะได้มีส่วนต่างเข้าไปช่วยได้เพราะนั้น ในคณะรัฐบาลประชาธิปัตย์ก็ยังยืนยันว่านโยบายนี้ต้องเดินต่อไปและเดินมา2 ปีแล้วจะเดินหน้าปีที่3ต่อไปโดยจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ
โอเคค่ะ
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งนะครับกรณี นโยบาย ประชาธิปไตยเกี่ยวกับเรื่อง
อาการ ครับทางประชาธิปัตย์มีการ ดำเนินนโยบายตามที่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแค่ไหนครับ
ก็ได้ทำตามที่ประกาศไว้นั่นก็คือว่าเราเป็นพรรคการเมืองหนึ่งที่แม้มีแค่50เสียงไม่ถึง100เสียงที่จะเสนอยติเองได้นะครับเพราะการเสนอยติเองเนี่ยต้องมี100เสียงขึ้นไปเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราขณะนี้ก็เดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา หลักใหญ่ก็คือ1ต้องนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น2จะต้องไม่แตะหมวดที่ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์และเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองเราไม่เห็นด้วยถ้าจะเปลี่ยนจากระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไปเป็นอย่างอื่นอันนี้ประชาธิปัตย์ไม่เอาด้วยอันนี้ก็มีความชัดเจนในแนวทางประชาธิปัตย์แล้วก็เมื่อถึงเวลาพิจารณาในสภาเราก็จะยืนยันในการที่จะ ทำหน้าที่ของเราเพื่อผลักดันให้ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นในแต่ละร่างเนี่ยผ่านให้ได้ จะทำหน้าที่จนวาระสุดท้ายในสภาครับ
ครับและปัญหาที่ณปัจจุบันแต่ละพรรคโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านก็คือห่วงใยเรื่องของสวอำนาจสว ซึ่งโดยเฉพาะพรรคฝ่ายรัฐบาลก็จะพยายามให้มี และในกรณีพรรคประชาธิปัตย์มี
ประชาธิปัตย์ก็ชัดเจน ว่าเรา สนับสนุนให้แก้มาตรา 272 นั่นก็คือว่า ตัดอำนาจสวในการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะถือว่าเราสนับสนุนให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเท่านั้นที่ควรมีอำนาจแทนประชาชนในการเลือกผู้บริหารประเทศแทนประชาชนนะครับไม่ควรเปิดโอกาสให้สวซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีไปด้วยนะครับ
แล้วกรณีลงชื่อลงคะแนนให้กับกรณีนี้ทางประชาธิปัตย์จะทำเป็นทีมไม่เรื่อยๆแล้วแต่
ตอนนี้ลงชื่อไปแล้วพร้อมกับอีก2พรรคร่วมรัฐบาลคือพรรคภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนานะครับส่วน